อ่ะมาอีกหนึ่งสาวค่ะ สาวสวยคนนี้นะคะ
อืม
ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ
หรอ
น้องปันปัน ถ้าพูดถึงปันปันสุทัตตานะคะใครๆก็รู้จักนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าน้องปันปันเนี่ยเพิ่งหายโควิดไปโควิด
อ๋อ
สิบเก้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอีกหน่อยก็จะเป็นแบบว่า
โรคท้องถิ่นธรรมดาใช่
โรคประจำท้องถิ่นแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ยังมีมาตรการในการดูแลนะคะ น้องปันปันเนี่ยเขาเพิ่งหายพอหายแล้วนะคะเขาก็โอ้โห
อืม
มีการลงภาพใน อินสตาแกรม นะคะ แบบว่าสุดแซ่บสุดเซ็กซี่จริงๆนะคะ แต่เขาบอกนะคะว่ารูปที่ลงเนี่ยคือคุยกับแฟนแล้ว
ค่ะ
แล้วแฟนก็เป็นคนถ่ายให้
อืม อ่า
แต่บางรูปก็มีเอ๊ะจะลงดีหรือไม่ลงดีนะคะ
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าอ้าวนี่เป็นโสดไม่ใช่หรอเลิกกับแฟนแล้วไม่ใช่หรอเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าไม่เห็นรูปกับแฟนเลยใน
อ่า
อินสตาแกรม อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามน้องปันปันกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หายเลย ตอนนี้ก็เพิ่งหายสดๆร้อนๆเลยประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ ก็คือปัน ได้รับเชื้อ <laughs> โอไมครอนมาตอนที่ไปงานแต่งงานนะคะ ก็หลังจากนั้นประมาณสามวันก็คือ detect ว่าขึ้นสองขีดอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ย้ายมาอยู่ที่คอนโดคนเดียวเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะ ใช่ค่ะ ก็กินกินยาจีนเอาค่ะ กินพวกฟ้าทะลายโจรห้าราก แล้วก็พวกยาแบบยาบำรุงยาจีนอะไรเงี้ย แต่ว่าปันไม่ได้กินยาที่ทางโรงพยาบาลให้มาเท่าไหร่ ยาแรงๆไม่ได้ทาน ตอนตอนที่รู้ว่าติดไม่ได้ไม่ได้เป็นเยอะ แค่รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบ เจ็บคอนิดนึงแบบแบบถ้าไม่บอกก็จะไม่รู้เลยอะค่ะ ใช่แต่พอตรวจแล้วมันขึ้นหลังจากนั้นเราก็อุ๊ยแย่เลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อใช่คือคือฟาวีอะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชื้อหนักมากๆอะไรเงี้ยมันไม่ต้องกินเพราะมันกันสำหรับคนที่จะลงปอดแต่ว่าคือเราเหมือนกันเราหายใจได้สุดปอดเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นรุนแรงมากอะไรเงี้ยค่ะเลยก็เลยไม่ได้กินฟาวีค่ะไม่ก็จะเป็นแบบว่าการถ่ายรูปการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็มากขึ้นเราโตขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากล้าใส่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็
คนคอยห่วงไหมคะคนใกล้ตัวห่วงไหม
พ่อ ไม่นะก็ไม่ว่านะคะ ไม่ว่า
เขาไม่มีเขามี limit ไหมว่าเอ้ยขนาดไหนได้ขนาดไหนไม่ได้
ก็เขาเป็นคนถ่ายอ่ะ <laughs> ก็ถ่ายให้แต่ว่าก็จะมีความแบบอุ้ยจะลงดีหรออะไรเงี้ยแต่เขาบอกอย่าลงนะแต่หนูก็ลงอยู่ดี
หายไปลบด้วยบอกว่าไอ้เลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน มันมันมันมีแบบว่าทะเลาะกันในแป๊บนึงหนูก็เลยแบบลบรูปออกไปอะไรเงี้ย
อ๋อมันมีช่วงหนึ่ง
ซ่อนไว้แล้วก็ไม่ได้เอากลับมาด้วยเพราะว่าแบบมีความแบบว่าทะเลาะกันแป๊บนึง
อ่า
เราก็เลยลบไปแล้วก็ยังไม่ได้เอากลับมา
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีปัญหา
ใช่ ไม่ได้ปัญหาอะไรค่ะยังยังอยู่กันดีค่ะ
ความสัมพันธ์ยัง happy
บ้านยังร่มรื่นอยู่ค่ะ
เออเจอกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะก็มีความสดใสตลอดเวลาน้องปันปันน่ารักนะคะโตเป็นสาวแล้วสวย
อืม ก็สวย ใช่ น่ารักจริง ใช่ค่ะ
อุ้ยรูปในอินสตาแกรมนะคะขาวยิ่งกว่าแบบว่าหลอดนีออนอะ
จริงแล้วยิ่งตอนนี้ไปอยู่กับพี่หวานเจี๊ยบแล้วก็จะสวยยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะแล้วส่วนเรื่องแฟนเขาก็พูดแล้วว่าก็
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็ลงเพราะเขาไม่ว่าอยู่แล้วส่วนอีเรื่องที่บอกว่าเออเห็นเงียบๆกันไปเขาก็พูดว่าเออก็มีความงอนงอนนิดหน่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณผู้ชมปกติเวลางอนแฟนก็ชอบซ่อนรูป
อืม ถูก ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริงๆไหม
ไม่เคยเป็นนะ
จริงเหรอ
ไม่เคย
อุ้ยความรักสีชมพูตลอดเวลาแน่เลย
ไม่ใช่ถึงเลิกกันก็ไม่เคยลบรูป
จริงเหรอ
จริง
ก็เหมือนแบบช่วงเวลาดีๆด้วยกันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือว่าถือว่าเป็น moment ดีๆในภาพอินสตาแกรมของเรานะคะคือเลิกกันไปอ่ะนี่แฟนยี่สิบปีเลิกกันก็ไม่เคยลบรูป
อืม จริงเหรอ
ไม่เคยลบรูปไม่เคยซ่อน้รูปก็คือเอาไว้อย่างนั้นก็ปล่อยก็คือถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีถึงว่ามันจะมีเรื่องราวต่างๆผ่านมาในชีวิตเนาะแต่ว่าเราก็ต้องแบบ
โอ คุณแม่ทำได้ไงเก่งมาก เออ
move on แล้วก็เดินหน้าต่อไป
อืม อื
อ่า
มอ่า
นะคะ